สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะ จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ คนนอนป่าฝันแม่นได้มาสามตัวเม็ดเดียวนะคะพี่น้องคะแนวทางสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะค่ะคนนอนป่าฝันแม่น
สวัสดีครับผมวันนี้แอดมินครับผม
ค่ะ
ผมก็ channel ครับผมมึงก็สี่ห้าหกครับผม
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
ค่ะอ๋อ
ว่ามาขังกับเสียไปเนาะ
ค่ะ
อีผมยังมาบอกแปดสี่หกตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ออกสามหก
โอ้ยเนาะ
แต่กลางกับสองสามออกสองหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมก็
ตามตามคือเก่าค่ะ
ครับผม
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าตามให้แน่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็ก็ ก็ซื้อขึ้นซื้อลงกันถึงน้อยๆนะครับสามหก หกสามอยู่
ค่ะ จ้ะ
พอซื้อขึ้นซื้อลงเตรียมนะครับ สี่หกหกสี่กับสามหกหกสามไปเลยนะ
ค่ะ จ้ะ
แปดกับแปดกับสามมันก็บอกว่าตัวเดียวกันนะ
แม่นอยู่ค่ะ
ผมมีโศกกับตัวเนี้ยซื้อขึ้นซื้อลงมันจะมีอยู่ไม่ยากนะครับผม
ค่ะ
พอผมพอภรรยาผมเป็นซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ยนะของผม
ค่ะ
ครับผม
เสียงคือจังบ่ค่อยสำบายปานใดเลยค่ะ
กับ ผีผู้เฒ่าผู้ยิ่งนะครับครับครับผม
คือคือเสียงบ่ค่อยสำบายปานใดเนาะ
แต่ว่าซื้อมาใหม่ผมเขียนเสียงไว้ทุกเป็นบอกกันผมฝันเห็นในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย
อ๋อค่ะ
ฝันเมื่อคืนเมื่อเช้าเนี่ยครับ
ค่ะ
ได้ยินไหมครับผม
ได้ได้ยินค่ะ ได้ยินอยู่ค่ะชัดอยู่นะคะ
ครับผม
จ้ะฝันว่าจังไหนคะ
ผมเขียนเสียงไว้นะฮะฝันเมื่อเช้านี่ฝันว่าอันในหลวงรัชกาลที่สิบเอาของมาให้ใส่นะครับ
จ้ะ ค่ะ
ผมเขียนตัวผู้เฒ่าคนบอกนะเมื่อกี้เมื่อกี้รถเขาบอกมาบอกคือเก่านะผู้เฒ่า
โอ้ผู้นั้นที่เคยบอกว่าที่ที่เคยเพิ่นเคยมันห้องบอกเรามันถึงวันนั้นแม่นบ่คะ
ผู้ชายนะครับผม ครับผมสามหนึ่งหกนะครับมันออกสามหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ
ล่าง ผมกำลังดำหน้านี่ยังเนี่ยนะครับดำน่าจะดำหน้าในความฝันเพิ่งมาจอดอยู่ทางคือเก่าขี่รถเขาบอกมาเป็นยังคนว่าคนห้องให้ผมโอ้กำลังดำหน้าไปไงผมว่าเป็นยังเหรอวะเสือเรื่องเรียกกันคนว่าตัวร้ายผมว่าสี่สองเจ็ดมันว่า
ค่ะ สี่สองเจ็ดว่าติคะ
สี่สองเจ็ดครับ
ค่ะ
สี่สองเจ็ดตัวเดียวคนว่า บอก
อืม
ลำหน้าไปกับเพิ่งขับรถหนีจาก พอดีไกลขังกับหัวเมืองนะครับ
ค่ะ
ฝันแต่มันสี่สิบคือวันที่สิบหกนะครับเคลื่อนซองหวัดผมนะ
อ๋อ ค่ะ
บาผมก็ไปธุระ ซอยงานต่างจังหวัดห้องตะกาภาคคำว่านนะครับผมก็ พอดีว่าออดผมก็เลย ไหวเจ้าที่เจ้าทางผมนะก็เลยฝันว่านายหลวงราชการที่สิบเอาของมาให้อยู่ใส่
โอ
ห้ยาบลายนะ
ค่ะ
ผมไม่เคยหาลอตเตอรี่หรอกผมห้องตะมาครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่สองเจ็ดตัวเดียวคนนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับผมแค่นั้นนะครับผมพ่อฝันครับ
โอ้ในในหลวงคือเอ่อในหลวงรัชกาลที่สิบเพิ่นเอาของมาให้ซื่อๆเพิ่นได้เว้าได้หยังนำบ่คะ
แม่ครับไป ก็บอกอยู่ครับว่าเพิ่นว่าเอาของไปแจกแจกเพื่อนด้วยนะเพิ่นว่านะของบักหลายนะครับเต็มรถเต็มหมดนี่
อืม
วิ่งเต็มบ้านหมดนะเพิ่นขนมาทั้งทหารทั้งเอียงเพิ่นขนเอาให้นะ
ค่ะ เอาเพิ่นเพิ่นขนมาไว้บ้านบ่คะให้
แม่ครับมาลงบ้านผมนี่ล่ะ
บ้านเลขที่เท่าใดคะ
ไปยังเพิ่นไปเสด็จเอียงสักอย่างนะแต่เพิ่น แวะมานะครับเพิ่นมาทั้ง
อืม
องครักษ์เอียงเพิ่นนะในความฝัน
ค่ะ
ของก็เต็มนะครับ จนเหลือ <laughs> จนหล่นห้องหล่นบ้านหมดอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นเอาของมาให้ใส่เพิ่นว่าเอาไปแจก เพื่อนบ้านด้วยนะเพิ่นว่านะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเข้า <laughs> อย่างครับผมก็บ่ฮู้ว่าผมเขียนเสียงไว้นะ
อ๋อ
สี่สองเจ็ดนะ
ค่ะ อันบัดนี้บ้านเลขที่เท่าใดคะ
มาที่ก็สองสองเจ็ดนะครับผม
บ้านเลขที่สองสองเจ็ดนะคะ
ครับผม
อืมเอามันก็เข้ากันอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ
ครับผมกับหมู่เจ็ดนะครับผม
สองสองเจ็ดหมู่เจ็ดค่ะ
ครับผมกับหมู่เจ็ดนะครับ
อืมจ้ะ
ครับผมแต่ว่าเลขล่างเนี่ยยังบนบนได้บอกนะครับ แต่ว่าล่างผมมักติดแปดเนี่ย
ล่างมักตัวใดนะคะ
อืมผมมักติดแปดนะหาแปดหกแปดไว้นะครับ
อ๋อมักติดแปด
ครับผมการวิ่งวิ่งล่างกับมักกับวิ่งแปดนะครับ
ค่ะ
บนวิ่งสองนะครับผม
บนวิ่งสองค่ะ
แล้วผมมักวิ่งมาบางหางผมก็ให้วิ่งบนเจ็ดเนาะวิ่งล่างสามมันวิ่งสามมันไปขึ้นบนเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าอันถ้าติดแปดนี่มีตัวใดนะคะคนนำปลาฝันแม่นบางหนึ่งค่ะ
เนี่ยหาแปดหกแปดนะครับผมผมมัก
โอ้ห้าแปดหกแปดนี่ขึ้นมาส่วนตัว
ผมคืนมาคือเสียหรือว่าผมคืนมาเพราะว่าเด็ก มันมันพาหาปลา
ค่ะ
ครับผมหาแปดหกแปดเก้าแปดทั้งสี่แหละครับผมเพราะว่าห้องกับเก่ามันตัวเดียวกันนะ
อืม ค่ะ
ครับแต่ว่ามักส่วนตัวมักสุดเลยคือหาแปดนะครับผม
ค่ะ
ครับ
มักห้าแปดเนาะค่ะเนาะอันนี้คือส่วนตัวส่วนตัวก็สิมักห้าแปดหกแปดเก้าแปดแต่ว่ามักหลายก็คือห้าแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับผมผมพื้นมาก็พี่บริบอกผมบอกว่า
ค่ะ
บอกแต่อัน สี่สองเจ็ดตัวเดียวนะ
ค่ะ
ซื้อขึ้นซื้อลงนะครับตัดเอานะพี่น้องก็ตัดเอานะครับผมมันก็เขาต้องตรงเนาะมันก็เสียบเต็มนึงอย่างนี้นะ
แม่นค่ะ
ครับผมแล้วความฝันเนาะโมโหไว้ออกตัวไหนนะครับผม
ค่ะ
ที่บอกคนคนบอกเขื่อนว่าแล้วแต่บุญวาสนาเฮานะครับผม
ค่ะ
บางทีให้ตรงตรง มันก็บ่เอาก็มีนะครับโศกบ่มีจังซี่นะครับ
แม่นอยู่ค่ะ อันนี้
มันก็ขึ้นอยู่เฮาเฮาใช้บุญวาสนาเฮานี่ครับผม
ค่ะ
อดีตชาติมาก่อนเฮาสะสมบุญมาหน่อยได้ยังไงแล้วเจ้ากรรมนายเวรมัน อันนี้ครับมาอธิษฐานเอานะครับพี่น้อง
ค่ะ
ให้วิสุขวิทยาให้เจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวเฮาสิ่งให้แก่กันนะครับผม เกิดมาสาให้แค่ทุกข์ขึ้นยากแท้งสินะครับเราก็มันทำบุญทำอย่างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับบาทหนึ่งสองบาทยังไม่แพงนะครับผมมันสะสมไปเรื่อยๆนะครับ
จ้ะ
เอาอยู่บางคนก็เขาก็อยู่ได้สองหมื่น
ค่ะ
สองหมื่นวันนะครับผม
ค่ะ
ครับผม
จ้ะ
ครับก็มีแค่นั้นครับความฝันครับ
คือจั่งมัน เออ เสียงเป็นบ่ค่อยสำบายติคะ
ว่าเป็นหวัดโรคคอยังหอยครับผม
โอ้
อันนี้นะครับผม
จ้ะ อืมๆค่ะค่ะทั้ง
ไปสวยงามตากฝนนะครับ
ทั้งเดินทางพร้อมเนาะ เดินทางไกลเนาะ
ครับผมมันฝนตกซุมื้อนะครับไม่มีมือเวียน
อืม จ้ะ
ครับผมไปต่างจังหวัดมาไปซอยงานนะครับซอยงานญาติพี่น้องครับ
จ้ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับผม
จ้ะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้นะคะ
ครับผมก็คืนก็คืนแจ้งว่าสี่เจ็ดสี่แปดสองเจ็ดสองแปดไปนะครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าเพิ่มแต้มก็สิเป็นสี่เจ็ด สี่แปดว่าติคะ
ครับสองเจ็ดสองแปดไปแล้วครับ
แล้วก็สองเจ็ดสองแปดค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม
อืม เอาขอบคุณหลาย
ก็ตัดเอาในหันนะครับไม่ได้สามตัวนั่นแหละครับผม
ๆค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
จ้ะจ้ะเอาขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อที่มื้อนี้ที่มาเว้าสู่ฟังนะคะ
ครับผมสมุนไพรยังเอาครับผมเคยมีเวลาเลย
ค่ะว่าเป็นหยังค่ะ
ผมมัวแต่มานะครับมัวแต่พักผ่อนนะครับ
จ้ะ
มันไกลมือก็ได้โทรหาแอดมินนะครับว่าฝันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เม็ดเดียวนะครับผม
จ้ะ
ครับเอาแค่นั้นนะครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ลำลำรวยๆค่ะ
ครับผม
โชคดีค่ะ
ครับผมแอดมินนี่นะครับเดินทางไปใส่กับปลอดภัยครับผม
ค่ะ
พี่น้องสุโขสุขคนเหมือนกันครับทั่วโลกทั่วไทยครับผม
ค่ะ
ให้ไม่ได้ความสุขความเจริญครับผมให้ความสุขหายไปความรวยเข้ามาครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ความเจ็บอะไรความไข่ยังมีนะครับผม
จ้ะ
ครับผมเอาไอ้
จ้ะขอบคุณหลายๆนะ
ผู้ใดจะร้องพวกเสียเสียนผีก็กำเดียวนะครับกำมือนึงนี่แหละ
ค่ะ
แก้ทุกปวดนะครับปวดกระดูกกระเดี่ยวปวดเส้นยืดเส้นตึงเส้นคอนะครับตอนกลางคืนก็ยังปวดน้ำกระดูกก็ยังเขาเข็มมาแทงเลียดๆอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ร้องให้ในเจ็ดมือนะครับต่อเราขวดหนึ่ง
ค่ะ ผักเสี้ยนผีกำหนึ่งกับเหล้า
ครับ แพงครับผม
ขวดหนึ่ง ค่ะ
เราขวดใหญ่ขวดหนึ่งนะครับลองไปเจ็ดมือก็ไม่กินนั่น
อ๋อ
เจียวเป็กนะครับเมื่อที่เปียกนะเอามากินยำแรงก่อนนอนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สี่เป็กสี่แรงก็นะครับปวดจะปวดมันจะหายไปนะครับผม
อืม
ยาแคปซูลแคปซูลยาน้ำมันหมองน้ำมันก็เฮ็ดมาจากสมุนไพรเนี่ยครับผม
จ้า
ก็วิจัยออกมาจากสมุนไพรเฮานี่แหละครับผม
ค่ะ
ครับผมก็ลองกินมึงนะครับผมเอาทุกส่วนนะครับตากแดดแห้งนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมไม่แค่นั้นนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ โชคดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับผม
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะเมื่อนี้นะคะอ่าผู้เฒ่าผู้ชายที่เราเคยบอกสามหนึ่งหกเรางวดนั่นออกสามหนึ่งนะคะพี่น้องคะงวดนี้เพิ่นกะมาห้องบอกอีกแล้วพี่น้องเพิ่นมาห้องบอกสี่สองเจ็ดนะคะสี่สองเจ็ดค่ะ ตัวเดียวนะคะเพิ่นห้องบอกตัวเดียวนะคะแล้วก็บัดนี้ฝันอีกฝันหนึ่งของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะเราฝันเห็นรัชกาลที่สิบ เอาของใส่รถมาให้ เอาลงไว้บ้านของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะบ้านเลขที่เราบ้านเลขที่สองสองเจ็ดหมู่เจ็ดนะคะสองสองเจ็ดหมู่เจ็ดแล้วก็อ่าสิบนี่เขียนไว้รัชกาลที่สิบเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเขียนสิบไว้พร้อมนะคะ บัดนี้ฟังทั้งนี้นะคะเป็นแนวทางที่คนนอนป่าเราขึ้นมากขึ้นมาขึ้นมากเองนะคะแล้วก็มีเพิ่มแต้มจากสามตัวนะคะพี่น้องคะ คนนอนป่าฝันแม่นเราบอกว่างวดนี้ลางเล่าให้ติดแปดนะคะแล้วก็บนนี่วิ่งสอง บัดนี้แนวทางที่คนนอนป่าเราขึ้นมักนะคะลางค่ะมีห้าแปดหกแปดเก้าแปดนะคะพี่น้องคะห้าแปดหกแปดเก้าแปด ส่วน อ่าสี่ตัวข้างล่างนี่นะคะเป็นตัวเลขที่ตัดออกมาจากเลขสามตัวนะคะตัดออกมาจากสี่สองเจ็ดก็เลยเป็นสี่เจ็ด สี่แปด สองเจ็ด สองแปดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาอย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางชุดนี้ของคนนอนป่าฝันแม่นค่ะอย่าลืมนะคะไปหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมค่ะพี่น้องคะซื้อไว้ผู้ละใบสองใบนะคะหาเทียอ่ามี อันมีโอกาสนะคะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะกับบ่แน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อหาเทียได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่นะคะพี่น้องเศรษฐีหน้าใหม่นะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะพี่น้องทางช่องการนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะขอบบุญขอบคุณ อ่าสำหรับการรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะและก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะเอาไว้พอกันไหมกับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ